สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคยนะคะกับช่องนับดาวโตโยต้าค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูนะคะตัว Revo GR หรือว่า Gazoo Racing นั่นเองนะคะ ตัว Revo GR ของเรานะคะ แบ่งเป็น 2 เกรดรุ่นด้วยกันนะคะ ลูกค้าให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็น 2.8 ในรุ่นของตัวเตี้ยนะคะ เป็น 2.8 Mid Z Edition ในรุ่นของ GR นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัวที่เห็นด้านข้างนะคะ จะเป็นตัวรุ่นที่ 2 นะคะ เป็นรุ่น 2.8 GR ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะคะ ตัวราคาที่แจ้งนะคะยังไม่รวมสีพิเศษนะคะ ถ้าเป็นสีพิเศษนะคะจะเพิ่มขึ้น 10,000 บาทนะคะ สีพิเศษที่เพิ่มขึ้น 10,000 บาท ก็จะมีในเรื่องของสีแดงนะคะ แล้วก็มีสีขาวมุกนะคะ สีรถนะคะมีให้เลือกอยู่ 3 สีนะคะ ก็คือสีแดง สีขาวมุก แล้วก็สีดำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าในตัว GR ของเรานี้จะมีอะไรบ้าง วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาชมในรุ่นของตัว GR 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ตัวนี้รวมสีขาวมุกแล้วราคาจะอยู่ที่ 1,309,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยในตัวรถในรุ่นของ GR Sport เราเนี่ยเครื่องยนต์นะคะจะใช้เครื่องยนต์เดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมาก็คือนะคะ ตัวด้านหน้านะคะดีไซน์ใหม่นะคะ ตัดคำว่าโลโก้3ห่วงของเราออกไปเลยนะคะ ตัว กระจังหน้าเราจะดีไซน์ออกมาใหม่นะคะ เป็นแบบแนว GR Sport ของเรานะคะ เพิ่มโลโก้โตโยต้านะคะ เป็นตัวใหญ่ชัดเจนมากค่ะ แล้วก็มี แปะคำว่า GR อยู่ด้านข้าง แสดงความเป็น GR Sport ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุดนะคะ มีด้านหน้า 2 จุดนะคะ แล้วก็ด้านหลังอีก 4 จุดนะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้ออกแบบแนวลักษณะเดียวกับ Rocco นะคะ แต่ว่าตัว GR ของเราเนี่ยจะเป็นซุ้มล้อสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black ข้างบนนะคะ ซึ่งจะต่างกับตัว Rocco นะคะ Rocco ก็จะเป็นซุ้มล้อสีดำ อันนี้ของเราเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ส่วนด้านล่างพิเศษเลยเป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กอลอยขอบ 18 สีดำนะคะ ข้างในตกแต่งด้วยคาลิเปอร์เบรกสีแดงนะคะ ตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ GR เช่นเคยนะคะทำให้สีแดงสีดำตัดกัน ได้อย่างลงตัวนะคะในเรื่องของตัวล้อของ GR นะคะ ด้านข้าง นะคะก็จะมีใส่โลโก้ GR ด้านข้างนะคะ แสดงความเป็น GR Sport ของเรานั่นเองนะคะ พร้อมสติกเกอร์แสดงความเป็น GR ของเราได้อย่างสวยงามเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกจะเป็นสีดำนะคะ ในตัวกระจกนี้จะมีระบบตัว Blind Spot Monitor นะคะ ระบบเตือนมุมอับสายตานะคะ ช่วยทำให้ลูกค้าปลอดภัยทุกการขับขี่ค่ะ ในรุ่น GR ของเรานะคะ จะมีการออกแบบคล้ายๆกับตัว Racco นะคะ เริ่มจากตัว roll bar นะคะ แล้วก็มี liner เข้ามาให้นะคะ ส่วนตัวด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเราก็จะมีตัวสติกเกอร์พร้อมสัญลักษณ์ GR คาดเข้ามานะคะทำให้ตัวรถของเรามีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวท้ายรถก็มีกล้องมองหลังเช่นกันนะคะ มีระบบถอยหลังเส้นแบ่งถอยหลังให้ชัดเจนนะคะทำให้ลูกค้าปลอดภัยเวลาถอยหลังนะคะ ส่วนตัวกันชนท้ายนะคะ จะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยกันทั้งหมด 4 จุดนะคะ พร้อมมีระบบ RCTA นะคะ ช่วยเตือนขณะถอยรถทำให้ลูกค้ารู้สึกมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาถอยรถค่ะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างของเราเลยนะคะ ตัวช่วงล่าง GR Sport ของเราเนี่ยนะคะมีการปรับปรุงใหม่นะคะ ตัวแหนบของเรานะคะได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จาก 3 แผ่นเป็น 5 แผ่นนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนโช้คนะคะ โช้คก็จะเป็นโช้ค monotube นะคะสำหรับรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะคะทำให้หนึบแน่นนะคะ สไตล์สปอร์ต GR ของเราเลยนะคะ พร้อมดูดซับแรงสะเทือนนะคะ มั่นใจทุกการทรงตัวนะคะ แม้ขับเคลื่อนในความเร็วสูงนะคะ ส่วนภายในนะคะ ดีไซน์ออกมาได้สวยงามมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเบาะหนังพิเศษแบบ suede นะคะ แบบเจาะรูนะคะ วัสดุทำจาก Alcantara นะคะ ออกแบบพิเศษโอบกระชับนะคะ ตัวด้านข้างตกแต่งด้วยสีแดงแบบสปอร์ต พร้อมคำว่าสัญลักษณ์ GR Sport ของเรานะคะ ตกแต่งได้สวยงามมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีเฉพาะในรุ่น GR ของเราเลยจริงๆค่ะลูกค้า รุ่นอื่นไม่มีนะคะ สวยงามมากแนะนำลูกค้าในรุ่นนี้เลยค่ะ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบปรับระดับ 4 ทิศทางนะคะ หุ้มหนังนะคะ แต่งด้วยแถบสีแดงพร้อมสัญลักษณ์ GR นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตนะคะ แล้วก็พิเศษด้วยหน้าจอ TFT นะคะ แสดงข้อมูลได้อย่างคมชัดมากเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ พร้อมสัญลักษณ์ GR เช่นเคยนะคะ ตัวนี้ออกแบบมาได้อย่างสวยงามมากเลยค่ะ ชอบมากเลยนะคะ แล้วก็ครั้งแรกของ Revo เลยนะคะ ในรุ่นของ Hilux Revo ในของ GR นะคะ จะมี Paddle Shift ขึ้นมานะคะ เพิ่มความเร้าใจในการขับขี่นะคะ ถัดมานะคะเป็นปุ่ม GR นะคะ Push Start ระบบสตาร์ทรถอัจฉริยะ พร้อมสัญลักษณ์ GR พิเศษเลยค่ะ นี่พิเศษของ GR เลยทุกอย่างเลยจริงๆค่ะ ทุกอย่างของเราต้องเป็น GR เท่านั้นนะคะ ถัดมานะคะแป้นคันเร่งและเบรกนะคะ ออกแบบดีไซน์พิเศษนะคะ ออกแบบเฉพาะพิเศษเลยดีไซน์สปอร์ตเร้าใจทุกการขับขี่เลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจในตัว Revo GR ของเรานี้นะคะ ช่วงนี้นะคะเรามีแคมเปญพิเศษเลยนะคะสำหรับตัว Revo GR ของเรานะคะ ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 1.79 บาทเท่านั้นนะคะ เพียงแค่ลูกค้าดาวน์ 25% ผ่อน 4 ปีนะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษ 1.79% ไปเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ในรุ่นอื่น ๆ หรือว่าในตัวรุ่นนี้ก็ตามแต่นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ด้านล่างนะคะ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ มีทั้ง ไลน์ นะคะเพจนะคะ แล้วก็เบอร์โทรให้ลูกค้าได้สอบถาม หลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะจะมีอะไรมาให้ลูกค้าดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เซลล์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาคลิปดีๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ